เฮ้ยงั้นเราไปเตะบอลกันไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาไหม
เฮ้ยเรากำลังมีอารมณ์อยู่พอดีเลย
ไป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 เล่นกันดีกว่า
นายนายนายทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะมันอันตรายรู้ไหมไม่ใส่รองเท้าอ่ะจะเหยียบขวดหรือตะปูได้
โอ้ยไม่มีหรอกตะปงตะปูเศษกงเศษแก้วอะไรเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเราอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว นี่นี่แน่นี่โอ้ยเป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยเนี่ยตายเลยเห็นไหมโอ้นี่ยิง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 นี่ชนะแล้วเย้
เนี่ยเสียงดังอะไรเนี่ยแล้วทำอะไรอยู่น่ะ
เอาก็เล่นเกมอยู่ไงพี่ไม่เห็นเหรอเนี่ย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 เกมเนี่ยโคตรมันเลยเนี่ยโอ้โห
รู้ไหมว่าข้างบ้านเราอ่ะมีเพื่อนมาอยู่ใหม่นะเนี่ยเพิ่งย้ายมาใหม่เลย
จริงเหรอพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวกลางวันเข้ามานะแล้วก็ชวนเขาเล่นดีๆนะอย่าไปแกล้งเขานะรู้ไหมเดี๋ยวพี่ออกไปธุระก่อนแล้วเดี๋ยวพี่กลับมาตอนเย็นรู้ไหม
ครับโอเคครับพี่เดี๋ยวผมจะรอครับ
โอเคไปละพี่ไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเล่นฟาโลไก่เลยเนี่ยยิงไม่โดนสักตัว
โอ้ย มันดวงไม่ดีอะช่วงนั้นอะเฮ้ยจำได้แม่บอกว่าถ้าแม่ไม่อยู่ให้มาเล่นกับเด็กบ้านหลังนี้แต่ไม่เห็นมีเด็กเลยอะ
แม่จำผิดหรือเปล่าเนี่ยลองเข้าไปดูข้างในดิ
อืม โอเค
เฮ้ยนายนายนายสองคนน่ะใช่เด็กข้างบ้านที่จะมาเล่นกับเราหรือเปล่า
เฮ้ยใช่แล้วใช่แล้วเราเองเราสองคนนี่แหละแม่เราอ่ะไม่อยู่บ้านแม่เราบอกว่าให้มาเล่นกับนาย
ไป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 เล่นเกมในบ้านเราดีกว่าบ้านเรามี Nintendo Switch นะไปไปไปเนี่ยแดดมันร้อนไปไปเล่นเกมกันดีกว่า มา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 นั่งมานั่งแล้วนั่งนั่งนั่งเล่นเกมกันดีกว่ามาเออนี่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 เกมนี้เกมนี้เกมนี้เลยนี่เขาฮิตเล่นตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้ว
เกมอะไรอ่ะเกมอะไร อุ้ยนี่มันเกมเดียวกับที่เราเล่นกันอยู่เลยเฮ้ย
อ๋อเหรอเฮ้ยก็ออกมาเล่นนี่มาเล่นกันมามามาเอ้ยเล่นกันเป็นทีมเลยมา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 เราไปแข่งกันดีกว่า
เล่นด้วยกัน เฮ้ยได้ได้ได้ มามามา อืม
อืมนี่เอ้ยยิงมาเลยยิงมาเลยเออเออเออสวยสวยแล้วกันครับโอ้สวยพี่สวยสวยพี่สวยเฮ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเออเออ
เออ
นี่ไงนี่ไงเย้ชนะแล้ว
A few moments later.
เบื่อจังเลยอ่ะเราเล่นกี่รอบกี่รอบทีมเราก็ชนะอยู่ตลอดเลย
ก็นั่นน่ะสิ
เออใส่ทีมเราเก่งเกินไปเพราะไอ้พวกนั้นกระจอกไงกระจอกเออแต่มันเบื่อแล้วอ่ะ
เฮ้ยงั้นเราไปเตะบอลกันไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาไหม
เฮ้ยเรากำลังมีอารมณ์อยู่พอดีเลยเนี่ยเขาบอกว่าการเตะบอลน่ะจะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น
งั้นเราไปเตะกันเลยดีไหม
ไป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 
ไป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 กันเลยดีกว่า เฮ้ยนี่ไงลูกบอลนี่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 เจอแล้วเจอแล้วมันเป็นลูกบอลที่พ่อซื้อให้ตอนเราได้ที่หนึ่งของห้องโอ้แต่ห้องเรามีคนเดียวนะเออ เฮ้ยรอเลยล่ะไปไปเล่นกันดีกว่าไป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 เล่นกันดีกว่า ไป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 เล่นกันดีกว่า
นายนายนายทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะมันอันตรายรู้ไหมไม่ใส่รองเท้าอ่ะจะเหยียบขวดหรือตะปูได้
ใช่ใช่ใช่ถ้าโดนบาดเป็นแผลจะโดนตัดขารู้ไหม
โอ้ยไม่มีหรอกตะปงตะปูเศษกงเศษแก้วอะไรเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเราอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วเราถอดรองเท้าออกมาวิ่งเล่นน่ะตั้งแต่ออกจากท้องแม่มาแล้วรู้เปล่าโอ้ไม่มีหรอกเศษกงเศษแก้วอะไรอ่ะไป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 มาเล่นกันดีกว่าอย่าไปสนใจเลย
เราเตือนนายแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ไปไปเล่นกันดีกว่า นี่ไง
มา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 ส่งมาส่งมาเอ้ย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  นี่แหละไอ้ เฮ้ย
โอ้ไปเก็บบอลมาเลย
โหเก็บเองก็ได้ว่ะกระจอกอ่ะลูกแค่นี้ยังรับไม่ได้อะไรวะ
เฮ้ยจูเนียร์ระวังตะป
ฮะอะไรนะอ้าวโอ้ยไอโยไอ้นัทช่วยด้วยอ่า
ู
นายนายเป็นไร
เป็นไงล่ะเราเตือนแล้ว
อ้าวไอ้นัทเร็วๆดึงก่อนดึงก่อนอ้าวเบาๆ
จูเนียร์เดี๋ยวเราดึงออกให้
อ้าวโอ้ยเบาๆเบาๆโอ้ยไหนดึงแรงอ่ะ
เดี๋ยวดึงให้นายใหม่อีกรอบนึงก็ได้
อ้าว จะดึงออกซ้ำทำไมล่ะเนี่ย
เฮ้ยยังแรงอยู่เหรอเดี๋ยวเราดึงให้ใหม่นะ
เฮ้ยเป็นไรอะจูเนียร์เฮ้ยเป็นไรอะเฮ้ยสงสัยจูเนียร์จะหลับไปแล้ว
เฮ้ยเป็นไรอะจูเนียร์ ไร อืมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนี่งั้นเรากลับบ้านไปกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวแม่ด่าปะ
ปะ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 